บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายอนุวงศ์ เมืองพิทักษ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิตระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเมทีเประเถจะคาเมตะลุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละถะละวิสเมยะขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาสัพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพ พุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อาตโขจตุนังสุทธวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคถาภาเสยยมาติ อาทโขตาเทวตาภาเสยยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังกันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขโวสตัมสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคหิตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเช เฉตวาขีลังเฉตวาปะลิคังอินทขีลังโอหจะมะมีชาเตชลันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมานุกัสสามิยะถาภุมมาตหสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชนาถา ภิกขโว เตจะ อัตตปมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมานุสานะทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อามานุสานะมัทธสุ อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสภาพุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะกิตวานาจักขุมา ตโตอมันตยิสถา สาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปกโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมา กปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตอนันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกุนังสมิติงวดัง ชะสหัสสาเหมวตายขานันตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตอนันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวดัง สาตาคีราติสหสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนันโตเยสัสสิโนโมทามานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวดังอิจเจเตโสรสสหสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนันโตเยสัสสิโนโมทามานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวดัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนันโตเยสัสสิโนโมทามานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวดังกุมพิโลราชคายโกเวปุลสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหสังยคานังปะยิรุปาสติ กุมพิโลราชคายโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทตาละโถปัสสติ คันธพนังอธิปติมหาราชายสัสติโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตอนันโตยสัสสิโน โมทามนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมันตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตอนันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตอนันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง อุตารัญจทิสังราชาโกเวโรตปัสสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตอนันโตยสัสสิโน โมทามนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตะละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมนาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโกวันจานิกาสทามายากุเกนดุเวเกนดุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันดุนิมันดุจะปานาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริยวัชสาเอเตจัญญจะราชโนคันธภาสหราชุภิโมทมนาภิกามุภิกุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมภะละสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอาภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง จิตาวชิราหัตเถนะสัมมุสังสัมมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะโมจีสหสตัญจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังลาหุคัทธามุปะขมุงสมายโยธานิปทันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตทัสสากายสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนามันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทาเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชะละมคิสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวะลุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทาเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตจุติมันโตอนามันโตยสัสสิโนมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตทัสถากยาสเพนะนัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนะมันโตยสัสสิโนมะธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมกขะอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปะชุนโนโยทิวะทิสาอภิวัสติทาเสเตทัสถากยาสเพนะนัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนันตวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาตุสิยายามากัตตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาโคอัฏฐาคูปารานิมิตาทาเสเตทัสถากยาสเพนะนัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคะเตนะมนาสวังทักเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภมาปรมโตจะปุตตะอิทิมโตสหะสันนังกุมโรติโสจะโสปะคะสมิติงวะนัง สหัสพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทาเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธถาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิทะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสุวิจโคตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานะภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเกหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิราสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาละตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตังคังคาจะสพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราช ชพลนะชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนะ ทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุรงสุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกละลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรัมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปะทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะวะนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทะตะรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะ ปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถา สะธัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปฐาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะลาพันตเทปะทักขิเน เตอัฏฐ ลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุ โหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอะระหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวะเนอะนากะปิณฑิกัสสะอะราเมตัตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภิกขโวติภัท ภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมนติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมนตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัตตะเปติวิวรติวิภชติอุตานีกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมนติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมนตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกะโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมนติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมนตวา อาจิกขติเทเสติ ปัญญเปติ ปัตตเปติ วิวรติ วิภชติ อุตานีกะโรติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิธามโวจะภควะอัตตมนา เตภิกขุภควโตภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาวงเล็บแปล อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามสิ่งที่ ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตไปแล้ว สิ่ง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตัง วิทธามะนุภะรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม <coughs> บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะวงเล็บแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามะลิตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิต ของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งมิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวะตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทะวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายก็เป็นเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะริ มะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสมะตินังสมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด <coughs> นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทุโสทิงกาโลนเตถาวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปนาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชตาอัทโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธรรมัตถลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควาอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปะปุเนยวะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิทุปปะปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตปกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมนทนิง มาตาปิตาจะอัตตราชังนิจจังลักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนประชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานาจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมัทามิสัพพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ไม่ให้ ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ